สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้ LuiNee Channel จะพามาทำลาบปลานะครับพี่น้อง ปลานี่ก็บดแล้วเรียบร้อยจ้า นี่ปลาปลาเราก็บดแล้วเรียบร้อยเด้อ มื้อนี้เขาจะลาบใส่บะกอก ลูกมะกอกเห็นไหม ใส่สองลูกแล้วก็ใส่มะนาว เพื่อมันผสมพี่น้องเขาก็ใส่มะนาวลงอีก ก็ฝานแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีหอม มีต้นหอม มีผักชีสะระแหน่นะฮะ คือหั่นแล้วเรียบร้อย นี่ก็ไม่มีอะไรใส่เยอะนะครับ ลาบปลาแบบอีสานบ้านๆเรา ไป เราไปทำปลาให้สุกก่อน อันนี้ก็เปิดแก๊สละ LuiNee Channel ก็จะเพิ่มน้ำหน่อย มา เราก็จะคั่วปลาให้สุกก่อนนะฮะ นี่ อ๋อ อันนี้ก็คือปลานิลพี่น้องเด้อ ปลานิลที่ เขาบดแล้วครับผม ก็เลยมา แปลงรูปจะมาทำลาบปลานะครับ ปลาเราก็เริ่มสุกแล้วนะฮะ ก็เลยที่นี้เข้าไปก่อน ปลาเราก็นี่สุกแล้ว ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วนะฮะ LuiNee ก็จะตักออกก่อน ตักออกเพื่อที่จะใส่ ใส่ไอ้ ชามนะฮะนะ เราให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ สามารถปรุงรสได้เลยนะครับผม แล้วก็มาคนๆให้ปลาเรา มันเย็นนะฮะ จะได้เพื่อปรุงรสครับ มาทำลาบต่อครับ ทีนี้ลาบเราก็ เย็นแล้วครับผมแล้วนี้ก็จะใส่พริกลงไปก่อนพริกเขียวตัวนี้คือไม่เผ็ดนะครับผม ถ้าเผ็ดแต่เผ็ดนิดหน่อยครับ ใส่มะกอกลงไปเลยใส่มะกอกสองลูกนะฮะนี่ ตามด้วยข้าวคั่วนะฮะ สามช้อน ตามด้วยชูรสฮะ สองช้อนใส่ลงไปใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ก็พริกป่นฮะนี่ใส่ไปประมาณนี้ ใส่เยอะเลยเผ็ดกินไม่ได้ครับ แล้วก็ใส่หอมที่เราหั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะใส่ลงไปแล้วฮะ ใส่ลงไปเลย โปะหน้าเลย ใส่ให้หมดเลยครับ ที่เตรียมไว้ จะเยอะหน่อย ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม คนคนคน อาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่ฮะ มือหนึ่งถือกล้องนะฮะมือหนึ่งก็คนไป อืม อ้าว อ่ะใส่น้ำปลาร้าก่อน ลืมหยดน้ำปลาฮะใส่น้ำปลาลงไปครับ แล้วก็น้ำปลาร้าเราหน่อยหนึ่งครับผมใส่ลงไป คนทีนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม นี่ ชิมรสแป๊บหนึ่ง อื้อหือ สุดยอดครับ ลาบปลาใส่บักกอกพี่น้อง สุดเท่านั้นครับผม แต่ก็เพิ่มมะนาวนะฮะ ที่หั่นไว้ไป โรยใส่สักหน่อยนะครับผม ชึบ แซ่บ แซ่บ ฝีมือ คนเข้าไปครับผม ไป ใส่บักกอก มันเวลากินก็จะหวานนะฮะ รสชาติก็จะกลมกล่อมนะครับผม เป็นอันว่าเสร็จนะฮะ ลาบปลานิลของเรานะครับผม แซ่บพี่น้อง มาครับ มาสู่สุขคนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ ขอบพระคุณนะฮะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม ขอบคุณครับ